นี่ค่ะ เพิ่มวิตามินซี เสียงเปลี่ยนไปนะ เป็นหวัด หวาน หวานตา แม่มาฝาก คุณแม่มาฝาก เขาใส่พริกเกลือไหม ไม่ได้เอาน้ำปลามาเนาะ ใส่น้ำปลาในนัวนัวเลย เอาอีกก่อน ตัวนี้ลูกใหญ่นะ เอามาให้หลายวันแล้ว ยังไม่มีเวลากินเลย ทุกวันเสาร์ เอามาให้ทุกวันเสาร์นะ ตัวนี้ลูกใหญ่ ว้าว เนื้อเยอะจังเลย แซ่บ ลูกนี้หวาน หวานมาก หวานตา ปล่อยไว้ให้มันเหี่ยว แล้วมันหวาน จนเปลือกเหี่ยวเลย เอามาตั้งแต่วันเสาร์ เสาร์อาทิตย์ จันทร์ 3 มื้อแหละมาวางไว้ บ่ได้ใส่ตู้เย็น เอาไว้ข้างนอก ปล่อยให้มันเหี่ยวมันหวานเลย หวาน ตัวนี้หวานนะ มีความเปรี้ยวนิดเดียว อื้อหือ รส อันนี้ก็เนื้อล้วนๆนะ ที่แกะจากอันนี้แหละ รอบก่อน แกมาให้เยอะ ก็เลยเอาใส่ขวดไว้ เสาวรสล้วนๆนั่นเอง อื้อหือ หวาน อร่อยมากเลย บ๊ายบาย